น่าเอ็นดูอ่ะ หนูน้อยเจ้าหมีเจ้าหมีหมีหมีเห็นหมีหนูไหมเห็นหมีหนูไหม
เนี่ย
เห็นหมีหนู
นะฮะ นะฮะ ตลอด
อุ้ย นั่นไงเห็นจริงด้วยน่ะ
รินเดเระจัง
นี่บ้านใหม่ของน้องกับมิวนะ
เปลี่ยนทำไมอ่ะ
ล้อเล่นไม่ใช่บ้านใหม่ วันนี้เรามาเยี่ยมบ้านเอลซ่ากับอันนาไงเพื่อนบ้านอ่ะ
ที่เป็นตลก
เล่นกับลูกหน่อยสิ ยังไม่มีใครไปเคาะประตูเลย เดี๋ยวไปเคาะประตูก่อนนะ
ชอบเล่นกับแม่มากกว่ากับลูก
จริงเหรอต้องเลี้ยงลูกดิ วันนี้เราใส่ชุดธีมแบบเอาสีฟ้าเลย เล่น The Sims 4 มา5 ชั่วโมงแล้วหืมฉันเล่นไปเป็นพันชั่วโมงแล้วมั้ง
โอ้ ลูกนี่เดินค่อนรู้งานเลย
<laughs> ดูดิต่อแตะต่อแตะ เดี๋ยวเราเข้ามาที่บ้านของเอลซ่านี่ไง หมาอะไรเอ่ยสีขาว
หมาที่มีแม่เป็นพันธุ์สีขาว
ผิด หมาเอลซ้อย
ใครสอนให้น้องเป็นคนอย่างเงี้ย
<laughs> นี่แล้วก็คนนี้อันนา นี่ไงอันนาที่บอก มาเร็วมาเร็วพวกเราเข้ามาในบ้านดีกว่า เนี่ยน้องเข้ามาเลยเห็นไหมยังไม่ทันแบบ สวัสดีเจ้าของบ้านเลย
เป็นตลกจริงด้วยเห็นปะ
เต้นอยู่
ดูดิ
<laughs> ไม่ได้เป็นตลก เดี๋ยวให้ดูหน้าอันนาชัดๆ น้องอาจจะทำภาค
หัวต้ม
รับเลี้ยงเด็กไง แต่ว่ายังไม่ได้ทำสักทีอ่ะ
ขี้เกียจไงนอนกินนอนกินนอน
ไม่ น้องขายพวงกุญแจอยู่เสาร์อาทิตย์เนี่ย โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยมากเลย มีน้องๆทักกันเข้ามาเยอะมากมาก แต่ซื้อกัน 40 คนทักมาประมาณแบบ เกือบพันข้อความอ่ะ ดูดิ แล้วทำไมต้องไป
แล้ว
ทำอะไรเนี่ย
แล้วเขาอะไรกันสองคนอ่ะอยากรู้
เขาเต้นกันไง เราไปทักทายเขาทำไมนะนั่นน่ะ
เห็นว่าสวยดีก็เลย
จริงเหรอ
สักหน่อย
นี่ดารานะสองคนเนี้ย เป็นเจ้าหญิงนะ
จริงปะ
เออ กับราชินีอ่ะ
เจ้าหญิงกับ ตลก
ราชินีไง จะบ้า เนี่ยเจ้าหญิงอานาคือเจ้าหญิง น้องไม่เคยแบบดูอันนายา
เอาละ Let it go Let it go
อ้าวรู้จัก
เหรอ
เออ นั่นแหละ มีเอลซ่า สวยไหม น้องสร้างเอง
อืมสวยกว่า
กว่า
เมียเรา
อ๋อหนูไม่ดูการ์ตูนแล้ว
เดี๋ยวเราคือแบบเราเข้ามาเออแม่ลูกนี่เข้ามาไม่ทงไม่ทักแล้วก็เข้ามานั่งดูทีวีเขาเล่นอย่างเงี้ยเหรอ
งั้น ใช่
ได้เหรอ
ได้
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ได้
โอ้
คือเจ้าของบ้านเขา friendly ไง
นี่ดูดู ดูลูกมันเต้นดูลูกมันเต้น
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
มีการมองอะไร
เต้นตามป๊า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 ไอ้ยะไอ้ยะ
น่าจะจังหวะสามชานะ
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ คราวที่แล้วอ่ะ น้องเห็นปะล่ะลูกเราอ่ะโกรธกระทืบเท้ารัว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 เลย เออ
ชัดเลยว่าเชื้อใคร
จ้า แต่วันนี้ดูท่าทางอารมณ์ดีนะ มีความรองเท้าคู่เห็นรองเท้าเราไหม
นะครับ
รองเท้าคู่เสื้อคู่
เตรียมท้องฟ้า
ใช่ วันนี้ธีมสีฟ้า จริงๆอ่ะที่เนี่ยไม่เชิงว่าเป็นบ้านนะ เดี๋ยวน้องซูมออกให้ดู จริงๆที่นี่เนี่ยจะเป็นศูนย์แบบรับเลี้ยงเด็กกำพร้า เอ้ย เป็นศูนย์เนอร์เซอรี่ ก็เลี้ยงเด็กอะไรงี้ นี่เห็นไหมห้องนอนน่ารักมาก มีเป็นรถเป็นรถแล้วก็มานอนนอนผู้หญิงผู้ชาย
ก็ โรงเรียนเตรียมอนุบาลใช่ไหม
ใช่ เป็นโรงเรียนเตรียมอนุบาลก่อนที่จะเข้าอนุบาล1มี iPad ด้วยเห็นเปล่า เรายังไม่ซื้อ iPad ให้ลูกเราเลย ลูกเราอายุเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ต้องให้เด็กแบบ3 ขวบขึ้นไปหรือเปล่าถึงจะสามารถแบบ
เห็นเปล่า
เล่น iPad ได้ดู iPad ได้อะ
เห็นเปล่าอืม
เห็นเป่าอะไร เห็นเป่าอะไร
เห็นเปล่า
เห็นเป่า
เห็นเปล่า
เห็นเป่าอะไร น้องอย่ากวน นี่ห้องน้ำห้องน้ำ ไดอาน่ายังนั่งกระโถนไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวให้ เธอนั่นแหละพาไปห้องน้ำ
หา หา
<laughs> ไหนพาไปดิพาไปดิ
ครับ
ครับอะไร
กำลังทำใจก่อน
ป๊าป๊าหนูปวดอื้อ พาหนูไปอื้อหน่อยจี
ไม่เอาเหม็ง
เอา แล้วจะเลี้ยงลูกยังไงล่ะเนี่ย แต่น้องให้ดูดีกว่าว่าตอนนี้ ไดอาน่าเนี่ย อันนี้คือค่า บุคลิกภาพอ่ะ เนี่ยเห็นไหมมันมีขีดแดงนิดนึงแล้วอันเนี้ยคือน้องเขาชอบโต้เถียงนะ เด็กคนเนี้ย
ครับเหมือนแม่
<laughs> ทำไมน้องผิดตรงไหนน้องเถียงน้องผิดตรงไหน แต่อย่างอื่นเนี่ยเขียวนะ เขียวนิดนึง การควบคุมอารมณ์เนี่ยคือน้องเขาทำได้ดี น้องเขาคือใครลูกเราสิ ลูกก็ทำได้ดี อารมณ์ร่วมก็เป็นคนที่เห็นอกเห็นใจ ความรับผิดชอบคือหนูเป็นคนมีความรับผิดชอบ แล้วก็มีมารยาททางสังคม
อ่าครับ โอเค
เราต้องแบบ สอนน้องให้แบบดีอะนึกออกไหมสอนลูกเราให้ดี เราถึงจะได้แบบสีเขียวอะไรอย่างเงี้ย พอลูกเราโตเป็นวัยประถมเนี่ย ก็จะสุ่มลักษณะนิสัยมาให้แต่ที่น้องอ่านคอมเมนต์น้องอ่านว่า
อืม อ่ะฮะ
ถ้าเกิดเราไม่สอนให้ลูกเราหัดเดินเนี่ย โตไปจะว่ายน้ำไม่เป็นอ่ะ
อ้าวสอนแล้วดิ
ใช่ เราต้องสอนให้หัดเดิน เรายังไม่สอน เราสอนหัดพูดเฉยๆ
อ้าวล่ะ
ใช่ เดี๋ยวต้องสอนให้หัดเดิน
ไม่ใช่ว่าเกิดมาก็สอนเองเลยไม่ใช่เหรอ
ไม่ อันนั้นน่ะสอนนิดเดียวที่แบบเดินต๊อกแตะใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าสอนหัดเดินอ่ะคือต้องสอนนานหน่อย มีการคิด การทรงตัว การสื่อสาร จินตนาการ แล้วก็ ฝึกนั่งโถส้วมอ่ะ การทรงตัวคือการเดิน เห็นไหมสาระมีอยู่จริง
ครับ
แหม <laughs> อุ๊ย ตด <chuckles> นั่นไงเห็นไหมเนี่ยตดปูดปาดปูดปาดเนี่ย
คน อ๋อนึกว่าคนแคสตด
แต่บ้าน้องไม่ได้ตอด
มันเหม่งเหม่ง
ลูก หรอ พอดีตดบ่อย ชอบตดเป็นชีวิตจิตใจ
นะฮะ อือฮึเชื่อ
ป๊าป๊าหนูอยากอาบน้ำหืม
อาบหรือเล่นน้ำ
เล่นน้ำอาบน้ำ
นะ นะ
เนี่ย
ต้องมาเอียงคอ
น้องเดินเข้ามาถาม จะทำอะไรกันนะพ่อลูกคู่นี้ฮะจะทำอะไรกัน อาบน้ำเหรอ เอ้าทำไมอาบไม่ได้
อย่างเราเลย
อะ มีความงง
ว่าเวอร์
งั้นอาบอันนี้แล้วกันเนาะน้องอาบให้แล้วกัน
คือตกลงนี่บ้านเขา
ใช่เรามา อาบน้ำบ้านเขาก็บอกแล้วไงเป็นเนอร์เซอรี่เราก็พาเด็กมาฝากได้ไงแต่เราต้องมาด้วย
อ๋อ อ๋อค่ะ
<laughs> พ่อแม่อยู่ด้วย
อ่าฮะ
เดี๋ยวงั้น
เข้าใจแล้ว
เรามาดูเอลซ่าอันนากันดีกว่านะคะ ตอนนี้เขา คือน้องคือลูกเราเนี่ยเป็นแขกคนแรกเลยเป็นเด็กคนแรกเลยที่มาอยู่ที่นี่เวลาเราไปทำงานไม่ว่างก็พาเด็กมาฝากสิ
ได้ข่าวว่า แถวนี้ไม่ค่อยมีคนอยู่
<laughs> ไม่มีก็น้องเพิ่งสร้างน้องเพิ่งเล่นภาคใหม่อ่ะก็ไม่มีใครอยู่ดิ เด็กคนเดียวเนี่ยเด็กคนเดียวในหมู่บ้านเลย
รอไปสิบปีสิบปีก็ยังไม่มีคนเพิ่มนะ
<laughs> มีสิ ไม่ยอมอาบให้สักทีอ่ะช่างน้องเขาจะทำอย่างอื่น คุยอะไรกัน เราทำอะไรกันดีออกความคิดเห็นหน่อยเฮ้ย เห็นไหมนะเมื่อกี้ ลูกเราแอบขโมย iPad <laughs> นี่เล่น iPad โอ้ยมาแอบเล่นของเขา ขออนุญาตหรือยัง เกมอะไรวะ
ไม่ไงก็เนอร์เซอรี่ไงก็ใช้ได้
โอเคเนอร์เซอรี่ลองให้เด็กมาดูก่อนว่าเด็กชอบไหมนี่ดูสิดูพี่เลี้ยงก่อน
โอฟิว
<laughs> โคตรผิวอ่ะ โห เขาไม่มีอาหารเลี้ยงเราเลยหืม
คือ วันๆอยู่บ้านเขาก็อยู่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่อยู่อย่างเงี้ยไม่ต้องทำอะไรก็ไม่มีอาชีพอื่นไม่ต้องทำอะไรไง น้องมาแอบกินซีเรียลของเขาเนี่ย กลิ่นหอมจัง
อืม
ที่นี่มีแบบชั้นเดียวอะแค่เนี้ย
กิน ไม่มีชงไม่มีชวนอ่ะเหมือนชีวิตจริง
น้องจะกินคนเดียวน้องไม่แบ่งอะเหลือเราไว้ค่อยให้โอเคเปล่า
จ้ะเมื่อก่อนเนี่ยมันยังจะเหลือแล้วแบบ น้องกินไม่หมดอ่ะ ปัจจุบันเหรอ
<laughs>
อิ่มอ่ะไม่น่ากินหมดเลย แล้วก็อย่างเงี้ยทุกวัน
น้องกินคลีนไง คือ
เมื่อมันเปลี่ยนไปแล้วไม่คีนแล้วมั้งรู้สึก
กินหมดอะ ไม่หมายถึงมันคลีนอะจานมันคลีนเลยอะ
เดี๋ยวนี้ไม่คีนแล้วมั้ง อ๋อ
มันล้างไปเลย สะอาดไปเลย เดี๋ยวดูบริเวณสวนหลังบ้านไหม
ก็คือ
สวนหลังบ้าน
โอเค
ก็จะมีอะไรบ้าง ตรงนี้เหมือนเป็นแบบเล่นทรายเลย เนี่ย แล้วก็มีตุ๊กตานะคะ เอ้ย มีกระต่ายด้วย กระต่ายแบบยูนิคอร์น
ชอบบ้านอย่างนี้นะที่มีแบบ ใบไม้ต้นไม้มีดอกไม้อะไรเยอะแยะ
จ้า พ่อคนรักธรรมชาติแหม
มันก็ร่มรื่นดีอะนะ
หรอ แล้วบ้านเราไม่มีหรอ ไหนไปดูบ้านเราดิ นั่นไงบ้านเราข้างหน้า
โล่งโจ้ง
นี่ไงต้นไม้ตั้งเยอะแยะบ้านเราอ่ะ เห็นเปล่า
ไอ้มันต้องมีในสวนหลังบ้านด้วย
ส่วนหลังบ้านน้องไว้สำหรับของเล่นเด็กๆไง
ต้องปลูกแบบ
ฝึกพัฒนาการทักษะไง
มันต้องขยายแล้วต้องมีไร่องุ่นไร่ส้มไร่สตรอเบอรี่ แล้วก็
<laughs> จะปลูกเหรอ ปลูกได้นะ
เอาจัดไป
แล้วก็มีร้านกาแฟ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราอยู่กันที่เนอร์เซอรี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้แบบมาเล่นคลิปหน้าเราไปร้านกาแฟกัน น้องแอบไปมาแล้วแหละ แอบไปเล่นดู ร้านแบบมุ้งมิ้งมาก
ไปสมัครงาน ไปสมัครงานเป็นเจ้าของร้าน
จะเป็นเจ้าของร้านจริงไหมล่ะ เล่นยากนะ
จริงๆทำไมอ่ะ
แบบเราต้องแบบ คอยแบบขายของอะลองไหม เราจะบอกว่าแบบขายของยาก ลูกค้าก็ทำปวดหัว โอ้ยลำบากมาก น้องจะบอกไว้
ขนาดนั้นเลย
เลย ใช่ ดูดิ อันนามาเก็บจานให้ <laughs> เป็นเจ้าบ้านที่ดี
อืม
เราเป็นแขกที่ไร้มารยาทจริงๆ
รู้ตัวนี่ หัดสอนลูกบ้างว่าเนี่ยอย่าทำแบบแม่นะลูก
ไม่ยอมอาบสักทีอ่ะคือ
อืม
พาไป2รอบแล้วก็ไม่อาบสักทีอ่ะ ก็ทำใจแล้วแหละว่าจะไม่อาบแล้วเนี่ย
ก็สกปรกเหมือนแม่
เอ้ยอะไรว่าแต่น้องอ่ะทั้งคลิปเลยอ่ะ
อ้าว หลักฐานก็มีในเฟซคาเฟซ
อะไร
ตื่นมานี่ ยัน
ขายของอยู
จะพ้นวันแม่อาบน้ำได้ข่าวอาบน้ำก็เหมือนเดินผ่านน้ำ
่ หรอ ขายของอยู่ไงไม่ค่อยว่างไงแล้วดูหน้าเธอก่อนสิ
แหละ
เออเนี่ยหน้าอย่างเงี้ย เห็นไหม
ทำไมอ่ะ
แล้วดูลูกเราทำหน้า
ทำไมอ่ะ
ยิ้มแป๋ม ซุบอกซบอก แล้วดูทำหน้า
อืม เขาเรียกว่ารักนะแต่ไม่แสดงออก ไม่จำเป็นต้องพูดหรอก
<laughs> นิ่งมากอ่ะ ตัวจริงก็นิ่งอย่างนี้แหละ ไม่ยิ้มไม่ไรเลยเนี่ย เหมือนเลยเนี่ย เห็นไหม น้องว่าว่าง เนี่ย ตัวจริงก็อย่างเงี้ยยืนนิ่งแบบ
อืม อืม
อย่างนี้เลย
อืม จ้ะ
เราดูดิ ป๊าป๊าจะพาหนูไปไหน อุ้มหนูทำไม
อาบน้ำเหม็น
อาบน้ำอะไรแล้วทำไมป๊าป๊าไม่ขยับเลยอ่ะ
อันหนึ่งป้าทำมาธิก่อน
ทำมาที่อะไร ครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ทำสมาธิอะไรตั้งนานอ่ะ น้องก็ยืนสวย
ป้าว่า ป้าน่าจะทงกิ่งไม่เหมือนไม่ไหวแล้ว
ทำไมไม่พาไปอาบอ่ะ น้องมีความงงอะไรหรือเปล่า
ก็พาไปดิ
ทำไมไม่พาล่ะ
พาก็ไม่ไปทั้งที กดสิ
ลองกดหลายรอบเอาพาไปอย่างอื่นเฉยเลย
เอ้า
พาไปไหนเนี่ย
ไอ้นี่
นี่ไงอาบน้ำ โอ้
อาบน้ำที่ไหน
มาอาบห้องนี้นี่เอง
อ๋อ
เฮ้ยลูกเราหัวขาว หัวน้ำตาลดีๆหัวขาวแล้วเนี่ย
เป็น
ตาหนูเป็นโรค
เนี่ย โรคอะไรฮะ
เป็นโรคล้างหน้าแต่ไม่แสดงออก
เรียนแบบ
เรียนแบบใคร
ที่
ตอนไหน ยังเหอะ
เอ้า
ยังไม่เรียนแบบเหอะ
เอ้าเล่นเมื่อกี้ ทุกคนก็เห็น
จริงอ่ะตอนไหนวะไม่เห็นรู้เลย
อ๋อ ก็ที่นี่ไงที่ หน้านิ่งแล้วก็บอกว่า รักนะแต่ไม่แสดงออก
อ๋อเหรอน้องลืม
เนี่ยก็แหละ
หิวแล้ว โฮ้ยทำไมความรับผิดชอบติดลบอ่ะ
เนี่ย
เฮ้ย
เล่นนะเล่น้
เล่นขี เฮ้ยดุน้องอ่ะดุลูกเราทำไม
เอ๊ะ เขาเรียกว่าเป็นการสอน
Mishi O.
ว่ามันไม่ควรทำนะ
Tevene?
หนูอยากเล่นขี้อ่ะ
Ashquin Bikoya.
อ๋อถ้าเราเล่นขี้
หนูจะเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะเข้าใจไหมฮะ
Frongnabu.
ต่อหน้าพ่อแม่ไม่ได้จริงเหรอลองมาอีกรอบดิ
Enzinuk.
สอนใหญ่เลย
คือ หลัง
Darvis Walla Lochingle.
รับหลังได้เหรอ
Huh?
ไม่รู้อ่ะเนี่ยเล่นต่อหน้าถ้าต่อหน้าไม่ได้เห็นไหมความรับผิดชอบจะติดลบแล้วผู้ปกครองจะว่า
เอาอีกละเอาอีกละ นั่นนั่นนั่น
นี่ไง โดนดุนะโดนว่า
ห้ามสิ
เนี่ยเราต้องสอนไงถ้าเห็นลูกเราทำอย่างเงี้ย เห็นไหมเนี่ย
Samay.
แล้วหนูก็ร้องไห้อ่ะป๊าป๊าสอนหนูอ่ะ
Ava.
นี่ไงเขาก็จะมีการสอนเรื่องการขอโทษสอนเรื่องการร้องขอ การลงโทษ เฮ้ย ลงโทษได้เหรอ
เอาเป็น
นี่ไง สารยายเรื่องไม่ให้สัตว์น้ำในห้องน้ำไม่ให้เล่นขี้อ่ะ
เอา
Lazamba. This. Me Floyd Lawanza.
สอนลูกไปนะ
<laughs>
ตอนนี้น้องไปดูน้องก่อน น้องกินเยอะจังเลยกินอะไรบ้างเขาบ้างเนี่ย พุงออกแล้วโว้ยพุงออก
เฮ้ย ขนาดนี้เลยเหรอ
จะบ้าเหรอน้องท้อง
น่าจะ หมดตู้เย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องท้องดูท่าเดินก่อน
จำได้ว่ายังไม่ผ่านวัน จำได้ยังไม่ผ่านวันเลยปรุงมา
น้องท้องไง ท้องแล้วเนี่ยตั้งท้องแล้วเนี่ยเห็นเปล่า
มันเร็วอย่างนี้เลยนะ
ก็ว่าทำไมน้องหงุดหงิด
เร็วอย่างนี้เลยนะ
ดูน้องหายใจดิ <sighs> โอ้ยหายใจไม่ค่อยออกเท่าไหร่ปวดท้องเห็นไหมปวดหลังด้วยโอ้ยปวดหลังจังโอ้ นี่ไงน้อง ตั้งท้องในขั้นที่2แล้ว เดี๋ยว ขั้นที่3จะโตกว่านี้แล้วก็จะคลอดเธอท้องเหรอลิลลี่
ทำไม
อันนามาถามน้อง ก็เธอก็เห็นนะอันนา เฮ้ย เล่นอะไรอ่ะเฮ้ย
โหเอาใหญ่ละ
เล่นสี เอ้ย
อ้าวแม่ถึงแม่ถึงคราวแม่ดุ
แม่ดุแน่ถ้าแม่เห็นแบบนี้ลิลลี่ where are you อยู่ไหน
ก็ ฮะ
อ้าวน้องอยู่นี่ดุแน่เนี่ยเห็นแล้วเนี่ย กำลังมองด้วยนะ
วายวาย
ตายแล้วตายแล้วทำไมดื้อจังอ่ะ
เดี๋ยว คือทำไมไม่หยุด <laughs> ยืนมองอ่ะนะ
นั่นสิทำไมไม่หยุด ยืนมองแต่ไม่ได้ดุไง
บ้านเขาจะเละหมดแล้วเนี่ย
ติ๊กไม่ได้เลยอ่ะ นั่นสิ กอดกอดด้วยความรักแต่เราต้องสอนอ่ะ เอาไงดีก็สอนนะ
อืม
สอนเนี่ยการลงโทษในความประพฤติที่ผ่านมา มันคง บอกว่าห้ามก่อปัญหา ไม่รู้ว่าบอกจะฟังไหมนะต้องลองดู เจ้าบ้านมองแรงอ่ะเมื่อกี้มองแรง
คงต้อง ครั้งหน้าคงไม่ให้เข้าบ้านอ่ะ <laughs> โอ้โห
<laughs> โมโหเนี่ย โอ้กระทืบอีกแล้วโอ๊ย
อื้อหือ
ทำไมอ่ะ
เหมือนเลย
โอ๊ย
ชัดเลย
ไม่ชอบให้น้องติเตือนเหรอเนี่ยน้องแค่ดุนิดเดียวอ่ะไม่ฟังน้อง
มัน
หนูทำอะไรผิดอ่ะหนูก็เป็นเด็กเด็กทุกคนก็เป็นนี่อ้าวเล่นอีกแล้ว
ใช่เลย
<laughs> ดูสิไดอาน่า
สีแดงแล้วอ่ะ
หิวใช่น้องโมโหหิวแล้วก็ง่วงด้วยโอ้ย
อ่า
ดูลูกเราจิ
เอ๊ะเองก็บอกแล้ว ให้หาอะไรกินแล้วก็นอนให้กลับบ้าน
นอนที่นี่ได้ไหม ไดอาน่ากำลังหิวโชว์
ตอนอื่นทำอาหารเอาอาหารให้กินก่อนเถอะ
ดูน่าสงสาร
เดี๋ยวกินเองอะไรเอาเจ้าบ้านก็ต้องมากวาดด้วยนะ <laughs> โอ้
<laughs> ต้องมาถู
ทีหลัง เกรงใจเขาอย่ามาบ้านเขาเลยจริง
<laughs> ตายแล้วลูกเราไม่เป็นไรเขาต้องแบบฝึกความเคยชินไงจะได้เลี้ยงเด็กคนอื่นไหวเนี่ยให้ดื่มนมละ
ๆคนแม่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน <laughs> ผ่านตู้เย็น
เจ้าของเขาไม่มาแบบนั่งด้วยนะยืนคุยกันด้วยนะเนี่ยโซฟาก็ม
ว่า
ี
จะไล่ไอ้สามคนนี้ออกไปยังไงดีให้มันดูมีมารยาท
<laughs> แล้วจะไล่พวกเราทำไม โอ้ใจร้าย
โอ้โห หัวใจร้ายแต่ที่สิ่งที่ลูกคุณทำนี่ใจร้ายกว่าบ้านเรามาก มันคงบอกอย่างนั้น
อ้าวหิวแล้วนั่นไงหิวแล้วนั่นไงบ่นนักบ่นนักตัวเองก็หิวแล้วเนี่ย ดูดิหิวแล้ว
ก็ใช่ก็ให้ไปกินอะไรดิ
เราก็กินแบบของกินง่ายๆซีเรียลอะไรอย่างงี้ไงเอาไปไหนแล้วหนู หนูไปไหนแล้วคะ
ทีนี้แหละเขาจะได้ไล่ออกจากบ้าน <laughs>
<laughs> เมื่อกี้เห็นไหมไดอาน่าเอามาวางไว้ตรงเนี้ย เออมีมารยาทเห็นเปล่ามีการเก็บนะเรานอนที่นี่ดีกว่าอี
ครับ
กด
เออ
ให้เป็นน้อง
แล้วเราอ่ะ
เราก็ยังหยุดเราก็ไม่ไปไหนอ่ะเราก็อยู่ที่นี่อ่ะ
อืม
เราต้องแบบทำความสนิทสนมกับเอลซ่าและอันนา เข้าใจไหม
ควรจะทำตั้งแต่แรกแล้วนะไม่ใช่เข้ามาแล้วก็ไปนั่งดูทีวีหาอะไรกิน ไม่ทงไม่ทัก
พาหนูไปนอนสักทีดิจะกินผมแม่อยู่แล้วน่ะ แต่ไม่งั้นหนูจะกินผมแม่นะ
อ่ะก็สักทีดิทำไป
เอ้า
อ๋อโอ้โหเนี่ย ไม่ธรรมดาเลยสาวบ้านเนี่ย
เอ้ย เอ้ยเอ้ยลูกเราเป็นลมเอ้ย <laughs> เออน่าเอ็นดูอ่ะ เออ
ตายแล
นี่เรามาทร้มานลูกหรือเปล่าเนี่ยแล้ว
ว
กด
เด็กน้อย
ดูหน้า <laughs> สภาวะกดจัด
ดูหน้า <laughs> ยังไม่ทันอ่านหนังสือนิทานเลยหลับแล้วอะ โอ้ก็กอดจิง่วงจะตายอยู่แล้วอะ
นอน
อุ้ย
ใช่ใช่
นี่โอเคเดี๋ยวน้องอ่านนิทาน มาม่ายังอ่านนิทานให้อีกเหรอ หนูไม่ฟังแล้วหนูจะหลับ <laughs> น่าเอ็นดูอ่ะ หนูน้อย เจ้าหมีเจ้าหมีเจ้าหมีหมีหมีเห็นหมีหนูไหมเห็นหมีหนูไหม
เนี่ยเนี่ย
เห็นหมีหนู
เนี่ย ตลอด
<laughs> อุ้ย นั่นไงเห็นจริงด้วยน่ะ มาแล้วสติกเกอร์สุดแสนจะน่ารักคาวาอิลินเดเล่จัง ที่ใครๆต่างก็เรียกเธอว่าเจ้าแม่เดอะซิม ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ไลน์สโตร์